อันนี้พี่แหนนจะเอาอยู่ประมาณสิบสามเซนนะครับเนาะ สิบสามเซน นะครับ สิบสามเซน นะครับ เราก็มาม้วนนะครับ ม้วนแผ่นสังกะสีเนี่ยครับ ม้วนให้มันเป็นกลมๆอย่างอีเนอร์ครับเนอร์ อย่างอีเนอร์อีเนอร์อีเนอร์นะครับ เป็นอีไว้ก่อนนะครับเนาะ แล้วเอาตัวนี้นะครับที่เขาภาพนี้เนาะ เราเอาเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปในกระบอกอย่างนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็ มันจะอันนี้ได้นะครับเนาะกดให้มันเตียบๆหน่อยนะครับมันจะคอนได้กันล็อกล็อก แล้วเราเอาฝาอันนี้มา เจาะหูเรียบร้อยนะครับเนาะแล้วเอามาปิดก้นไว้ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องขี้โม้เมืองเหนือของเราทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้พี่แหนนก่อนจะมาทำมันกับดักจิกุ่งฮื้อดูนะครับเนาะหรือว่าจิ้งหรีดนะครับพอดี เอฟ ซี เพิ่นขอพี่แหนนแม้ว่าขอทำมันคลิปฮื้อพอกะมะอีนะ พี่แหนนก็เลยจะมาทำฮื้อนะครับเนาะเดี๋ยวนี้พี่แหนนเตรียมอุปกรณ์ไว้นี่นะครับนี่ อุปกรณ์ทำมัน ก็จะมี ฝาเครื่องดื่มนะครับเนาะอันนี้พี่แหนนก็เจาะหูอย่างไว้หมดละ นะครับแล้วก็จะมี จะเป็นสังกะสี
พี่นัทเจาะหูได้ เอฟ ซี มาดูด้วยแก
เอาอีกะเอาแกะออกมาอีเนี่ยแล้วเราก็เอานี่เจาะนะครับเอาเอาไขควงนี่ครับ เจาะนี่นะครับเนาะ เอานะครับเนาะพี่แหนนจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนมีไขควงเฮียมี มีเทปเฮียแล้วก็มี มีไอ้แผ่นสังกะสีนะครับอันนี้พี่แหนนก็ตัดมาเรียบร้อยละ มีแล้วก็เทปนะครับเนาะแล้วก็มีลวดบางส่วนนะครับเนาะที่เราได้ทำ ครับแล้วก็มีแป๊บเศษนะครับเนาะ อุปกรณ์ทำนี่นะแล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ทำหมดอันนี้พี่แหนนจะทำให้ดูนะครับเนาะอันนี้เป็นเศษแป๊บเศษอย่างที่เขาเก็บมาได้นะครับเอามาทำแม่งั้นจะได้เข้ามาแล้วก็พี่แหนนขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือตัวนะครับเนาะ ถ้าได้อันพี่แหนนขอฝากช่วยกัน กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้ตัวนะครับเนอะแล้วขอกดทั้งหมดด้วยเนอะครับเนอะเพื่อคลิปใหม่ได้ลงไปและจะไม่ได้พลาดกันนะครับเนาะเอาละไปไปดูพี่แหนนจะทำให้ดูนะครับไป เอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้ขั้นตอนแรกเนาะพี่แหนนก็จะทำนี่นะครับพี่แหนนจะมาวัดท่อ ท่อมาก่อนนะครับเนาะอันนี้พี่แหนนจะเอาอยู่ประมาณสิบสามเซนนะครับเนาะ สิบสามเซน นะครับ สิบสามเซน นะครับ เอาไว้นะครับ สามเซนนะครับเนาะ นี่มันก็จะได้อยู่ประมาณ สามท่อน ถ้ามันยาวอีกครับสีได้มาเอาเอาเผื่อไปเลยนะครับ เผื่อไปเลยเอาเป็นสิบสี่เลยก็ได้ครับยาวหน่อยก็ดีเอาสิบห้าเลยเอา สิบห้า สิบห้านะครับ ห้าอันจับพอดี ไปแขนท่อนเอายาวหน่อยนะครับ ถ้ามันเสียดายของเนาะ ถ้ามันวีดเขาก็เอาสิบเอาสิบประมาณสิบสามเซนขึ้นได้แล้วครับเนาะแล้วพี่แหนงก็จะมาตัดเลยนะครับเนาะ ตัดเลยนะครับ นะครับ ตัดได้อย่างนี้แล้วก็ เป็นท่อนอย่างนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพี่แหนนก็จะมาสอนทำลิ้นมันนะครับ ลิ้นที่เขาจะเอาเป็นกับดักนี่ครับ นะครับเนื้อ เอาลูกมันนี่โอเค ที่เขาตัดนี่ นะครับเป็นเศษแทบเศษอย่างนี้เอาหกหุ่นนะครับเนื้อนี่นะครับ แนะนำเอาหกหุ่นถ้าเอาสี่หุ่นนี่มาได้ครับมันเข้ามาได้ตัวมันใหญ่ <laughs> ต่อไปนี้ ก็จะเป็นการทำอันนี้นะครับเป็นแผ่นสังกะสีนะครับเนาะนี่พี่แหนนก็ได้ตัดมาแล้วนะครับเนาะ แผ่นอลูมิเนียมบางๆนะครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่หนานขนาดมันอะ
อันนี้ประมาณยาวประมาณสองนิ้วนะครับ สองนิ้วนี่มันก็จะอยู่ประมาณสักอันกี่เซนเนี่ย
พี่หนานก็มาว่าให้เปิ้นพอเลย
เดี๋ยวกันเนอะ มันก็อยู่เอาประมาณเอาเป็นเซนดีกว่าเนาะ
เซนติเมตรนะแก
เอาห้าเซนอ่ะ
ห้าเซน
ประมาณห้าเซนนะครับ ความหนาความกว้างมันก็ไม่เอียนนะครับเนาะประมาณนี้
เซนหนึ่งเนาะ
ครับประมาณ
ความกว้างประมาณเซน
ประมาณเซน
ไม่หรอ
เส้นเนาะ
หนึ่งเซนเนาะ
เออกว้างเซน ยาวนี่ห้าเซน
ห้าเซน
แล้วเราก็เอามาเอาอีนะครับเนาะ เราก็มาม้วนนะครับ ม้วนแผ่นสังกะสีเนี่ยครับ ม้วนให้มันเป็นกลมๆอย่างอีเนอร์ครับเนอร์ อีเนอร์อีเนอร์อีเนอร์นะครับ อย่างอีไว้ก่อนนะครับเนาะ อันนี้พี่ไหนจะสอนทำแบบแรกก่อนนะครับเนาะเอาลวดมานะครับ ลวดนี่ก็จะเอาประมาณ หกเซนนะครับเนาะ ยาวประมาณหกเซนนะครับ แล้วพี่ไหนก็จะตัดลวดนะครับ หกเซน นะครับ เมื่อตัดลวดแล้ว เราก็จะพับลวดนะครับแกะเอานะครับเนาะอี้ เราก็พับลวดไปอย่างอี้นะครับเนาะ นี่ครับ พับลวดไปอย่างอี้ นะครับ แล้วเราก็เอาลวดเข้าใส่ นะครับในในที่เราม้วนวันนี้นะครับเนาะ ใส่เข้าไปนี่เลยนะครับ
ใส่ในแผ่นสังกะสีที่เราม้วนไว้ตะกี้เนาะ
แผ่นสังกะสีที่เราม้วนไว้นะครับ ก็ม้วนมัน นี่ครับ ให้มันกลมๆหน่อย ให้มันคอนให้มันหมุนได้นะครับนะนี่แหละ นะครับ ให้มันหมุนให้มันอีนะครับให้มันหมุนได้การลองแกงกองแกงอีนะครับเนาะ แล้วเราก็เอามาแกะเอานะครับ ประมาณสัก เซนเซนเกิง เราก็พับเลยนะครับ พับให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ ลักษณะนี้ แล้วต่อไปก็เอา เอานะครับเนาะเอากระบอกที่เราตัดมา แล้วเอาตัวนี้นะครับที่เราพับนี่เนาะ เราเอาเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปในกระบอกอย่างนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ คือมันอยู่อย่างนี้แล้วเราก็กดนี่หน่อยนะครับกดให้มัน เต็บๆให้มันเน็บชิดกับนี่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอา สกอตเทปนี่นะครับเนาะ
เทปปันสายไฟเนาะพี่นัน
อันนั้นเทปเทปดำนะครับ
นะ นี่เทปปันสายไฟหรือว่าเทปอย่างก็ได้ที่มันมีความเหนียวนะพี่นันเนาะ
อันนั้นแก แล้วเราก็เอามาเอามาทับตัวนี้ไว้บ่ได้ครับลอกตัวนี้ไว้นะครับเนาะ เพื่อให้มันหลุดนะครับ พันไว้ รอบสองรอบเอาแล้วนะครับเนาะพันนอกมันก็เปลืองนะครับ แล้วก็ตัดออกเลยนะครับ อืม แล้วก็เอาฝา นะครับ ที่เขาเป่งไว้เนาะตัวนี้เขา มันจะอันนี้ได้นะครับเนาะกดให้มันเต็บๆหน่อยนะครับมันจะคอนได้นะครับ แล้วเราเอาฝาอันนี้มา เจาะหูเรียบร้อยนะครับเนาะแล้วเอามาปิดก้นมันไว้ครับ ปิดก้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับ เวลาเราเอาไปใส่นะครับเนาะ เอาไปใส่ ในหูจิกุงนะครับ จิกุงมันจะเข้าไป มันจะไป ตืดหูตัวนี้นะครับเนาะ มันตัวนี้ลมจะฟาดเข้ามันมันจะเข้าไปนี่ เข้าไปในนี่แน่ เข้าไปแล้วก็มันจะไปขำ มันจะขำตัวนี้ครับดินที่เราลอกไว้นี่เนาะ ตัวนี้จะลอกมันไว้แล้วมันจะออกมาได้นะครับ
มันจิกุงจิกุงมันจะถอยออกมาไม่ได้นะพี่นันเนาะ
มันก็จะ เออมันจะถอยมาได้มันจะติดอยู่เนี่ยครับเวลามันติดอยู่นี่แล้ว เราก็ ต้องออกออกมาแล้วก็เปิดเอาตรงก้นนี่นะครับเนาะ เปิดเอาตัวนี้ แล้วเราก็ตอกตอกออกออกตรงก้นนี้นะครับเนาะ นะครับ บางตัวมันก็จะอ้อนขี้โขยแม่ตืดไว้แน่นี่ไม่ได้นะครับบางตัวมันก็เข้าอยู่ในเพ ตัวใดที่มันอ้อนขี้โคขี้โขยมาว่านี่เขาก็ใส่ให้ใหม่ ครับส่วนมากนี่มันจะเข้ามาน้อยที่หมดนะครับ มีส่วนน้อยที่มันจะอ้อนขี้โขยแล้วก็มีแหมอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยแหมแบบหนึ่งที่มันง่าย เราไม่ต้องเอาลวดเอาอย่างนะครับเอาแผ่นสังกะสีแม่เนี่ย แล้วก็เอามาหักเอาแป้งอย่างนี้กี้นะครับแป้งอย่างพี่แหนนแป้งนั่นเอออีแน่ วนมนมนอี ไว้เอี้ย วนมาอีก่อน
อืม
แล้วก็เอาอันนี้แม่ นี่ที่มันเป็นฝาอีนะครับเนาะนี่แน่
ฝาห่วงฝาห่วงอ่าเครื่องดื่มนะพี่นัน
เออ ห่วงนี้นะครับ นี่
อ่า
เอาห่วงนี่ง่ายดีแน่ นี่นี่ นะครับ
อ่าเนี่ย
อันนี้ครับ แล้วก็เอาตัวเอาเอาข้างนี้นะครับเนาะ ข้างนี้เนี่ย เอามาชุบเข้านี่เลยนี่นะครับ ชุบเข้านี่แล้วก็อัน ม้วนไว้อย่างเราม้วนลวดนะนะครับ นี่ครับนี่ ถ้าตัวนี้นี่ถ้ามันขี้แค้นตัดนะครับ เอา กิ๊บใส่ไฟนะครับเนอะที่มันขายนั่นแหละ นะครับ ตัวนี้มันจะฝืดหน่อยตัวนี้เนี่ยมันจะบะเหมือนลวดนะครับ
เขาต้องตัดสังกะสีให้มันน้อยหน่อยนะพี่นันเนาะเพื่อมันให้มันหมุนง่ายๆเลยเนาะ เพื่อมัน
ถ้ามันอันเป็นลวดนี่มันจะง่ายนะครับ นี่ ครับ แล้วก็เอาใส่ไว้เหมือนเดียวกันนะครับ อันนี้มันเปล่งได้แล้วนี่ครับเนี่ย ครับประมาณนี้นะครับ ประมาณชิ้นครึ่งนะครับเนาะ เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะครับ เอาเข้าไปไลน์นี่เลยนะครับ ใส่ไว้ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะปิดกระเด้งกระเด้งไว้อยู่น้อยเนี่ยครับ นะครับ แรมเข้าไปมันก็จะปิดแล้วมันถอยออกมาได้ นะครับเนี่ยครับมันจะปิดไว้เอียด แล้วเอาต่อไปก็เอาสกอตเทปพันเหมือนเดิมนะครับ นะครับน้อง ใส่ไว้เลยนี่เรียบร้อย นะครับเนาะนี่แล้วก็เอาฝาปิดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเนาะ เอาละครับเนาะคลิปนี้พี่แนนก็สอนทำ ตะอี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยว อี พี แน่พี่แนนจะไปสาธิตกันใส่ฮื้อนะครับเนาะ ไปสาธิตไปตัวพอเพราะวันนี้มันข้ามละมันตันนะครับ
พี่หนานเอาอันแบบแรกกับแบบสองเพิ่นดูทำความเป็นไง
นะครับ มันจะเป็นจะแปะเอาแบบได้ก็ได้ครับถ้าจะเป่งนะครับ
อืมนะครับท่านผู้ชม
นะครับ แต่ว่าลวดนี่มันจะหม้อเรือตัวนี้นะครับตัวนี้มันช่วยยากเหมือนกัน
เน้นวัตถุดิบที่มันเน้นวัสดุเราไปหนานที่มันหาง่ายๆนะพี่หนานเนาะ
นะครับ เออมันหาง่ายนะครับ ตัวเขาจะไปเชาะกล่องนี่เสี่ยงกันละชิปเจ็ดบาทของในกาแฟเนี่ย อันลวดนี่เนี่ยไปเลอะนะครับ <laughs> เอาละครับเนาะคลิปนี้ อี พี นี้พี่แหนนก็ขอจบไว้ที่อีก่อนนะครับเนาะอย่างไรพี่แหนนขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือฮอตโต้ยนะครับเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ช่วยพี่แหนนโต้ยนะครับเนาะแล้วก็ฝากคลิปเก่าพี่แหนนโต้ยนะครับเรื่องกับข้าวกับป๋า อย่างไรคลิปนี้พี่แหนนก่อน ขอจบไว้ที่อีก่อนนะครับเนาะแล้วจะไปลืมขอคลิปเก่าช่วยพี่แหนนด้วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พี่แหนนลาไปก่อนครับสวัสดีครับได้ไปกัน อี พี ต่อไปครับผม